สามโมงนิดๆเราก็คงได้กลับบ้านกันแล้วเนาะ
ของเราหมดแล้วนะ
จะเร็วไปไหมเนี่ย
สืบหมดแล้วนะ
ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
นี่ถ้าจะติงจะอะไรรบกวนผู้นำจำเลยสาบานทีได้ไหม
เออ ไอ้ตัวนี้เราเราถามค้านได้
ผมเป็นมุสลิม
มุสลิมก็มองไปบนเพดาน ซึ่งเขาตั้งคัมภีร์กุรอานไว้
ผมเดาแล้วว่าน่าจะไม่ต้องถามแล้ว ผมเตรียมของผมมาแล้ว
ผมเป็นพุทธแล้วนะ
ยุ่งยากเลยทีนี้ เอา
เป็นพุทธดีกว่า
ข้าพเจ้าขอสาบานต่อองค์อัลเลาะห์ว่าข้าพเจ้าจะให้การด้วยความสัตย์จริงทั้งสิ้น
สาบานเองเลยแล้วกัน
หากข้าพเจ้าเอาความเท็จมากล่าวแม้แต่น้อย ขอภยันตรายและความวิบัติทั้งปวงจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าโดยพลัน หากข้าพเจ้าเอาความจริงมาให้การขอให้ข้าพเจ้าประสบแต่ความสุขความเจริญ
มีบัตร
เป็นมุสลิมจริงๆเหรอ
จริงครับ
เอายืนอยู่ตรงนั้นแหละนะ เอ่อไอไอพยานที่เป็นมุสลิมเนี่ยการสาบานก็ สาบานตามหลักลัทธิศาสนาของตัว นะครับ ถ้าเป็นมุสลิมเนี่ย ในจังหวัดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งผมมีโอกาสได้ไปอยู่นราธิวาสไง ข้างฝาผนังเนี่ยเขาจะมีคานอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็พูดไม่ถูกนะ แล้วก็ให้สาบานจากสิ่งนั้นมากกว่านะ แต่อันนี้เราก็ไม่ไม่ใช่เป็นแบบนั้น นะเรา เรา
ครับผมชื่อนายเก่ง เอ้ย นายแกะกรเก่ง อายุ สามสิบสี่ ปี
อยู่บ้านเลขที่
บ้านเลขที่ สี่สิบทับสี่ ตำบล บางพูด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีครับ
เออ เป็นจำเลยนะอ้าว อ่าตอบทนายจำเลยอ้าวเชิญเลยจ้ะ
ครับ เอ่อมีคำถามจำเลยครับ ครับจำเลยทำอะไรอยู่ครับในคืนเกิดเหตุช่วงเวลาตีสอง
ผมนอนอยู่ครับ
จำเลยรู้จักกับนายคล่องมานานเท่าไหร่แล้วครับ
น่าหนึ่งปีได้ครับ
นอนอยู่ที่ไหนเอาให้สิ้นหน่อยสิ
จำเลยนอนนอนอยู่ที่ไหนครับผม
ก็นอนอยู่ในบ้านผมเองครับ
ไม่ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ
ไม่ได้ออกไปไหนครับ
วันเกิดเหตุข้าพเจ้าอยู่ที่บ้านของข้าพเจ้า นะ เอ่อตามที่ เบิกความข้างต้นก็คือตอนเราเบิกความเรามีเลขที่บ้านอยู่แล้วไง เราก็ต้องตอบว่าวันเกิดเหตุข้าพเจ้า อยู่ที่บ้านของข้าพเจ้าเลขที่ตามที่เบิกความข้างต้นตอนนี้ก็บอกเลยเริ่มตั้งแต่เวลาอะไรทำอะไร นะอ้าวว่าเลยจ้ะรายละเอียดเลยตั้งแต่เวลาเท่านั้นทำอะไรอยู่ที่ไหนอย่างไรอ้าว
รรบกวนจำเลยเล่ารายละเอียดหน่อยได้ไหมครับ
ก็ผมก็ ทำงานซ่อมทีวีได้สัก สี่ทุ่มง่วง ผมก็เดินขึ้นไปนอนที่บ้านของผม นั่นแหละครับ
ก็คือจำเลยนอนตั้งแต่สี่ทุ่มนะครับ
ใช่ครับ
พอดีเลยสี่ทุ่ม
จำเลยจำเวลาตื่นตัวเองได้ไหมครับ
หรือเขาให้การอยู่อยู่
ประมาณแปดโมงเช้าครับ
แปดโมงเช้า
กับเขาแบบนี้
ไม่ไม่ไม่
แล้วก็จำเลย
ของเขานี่คือเขาไม่ได้ให้การอันนี้เขาให้การในศาลเนี่ยสดเลย
คำถามสุดท้ายครับจำเลยรู้จักผู้เสียหายมานานเท่าไหร่แล้วครับ
ไม่รู้จักเลยครับ
เนี่ยคือให้การสด
หมดคำถามครับศาล
ก็คือเนี่ยผลจะเป็นยังไงอ่ะอยู่ที่
มันมั่นใจเหลือเกินนะ อ้าวแค่นี้นะ
ถามอาชีพเลย
อ้าว
อ้าวครับขอขออนุญาตครับศาลจำเลยประกอบอาชีพอะไรครับ
ผมเป็นช่างซ่อมทีวี
ครับหมดหมด
นะก็ในทางปฏิบัติเราถ้าเราจะเบิกความแค่นี้เราก็เอาละเอียดขึ้นข้าพเจ้า
เราก็แจ้งอยู่แล้วไงสองข้อหา ต่อให้มันไม่เอามาแต่ทีวีอยู่บ้านมันมันรับของโจร
มีอาชีพรับจ้าง ซ่อมโทรทัศน์และเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆวันเกิดเหตุข้าพเจ้า
เราก็ต้องสู้รับอะไรอะไรนะรับของโจรอ่ะ
ครับ
เขาเขาไม่เขาปฏิเสธรักแล้วไง
ทำงานซ่อมเครื่องไฟฟ้า
ฮะไม่
มันปฏิเสธรักไปในตัวแล้วไงคือ
เครื่องรับโทรทัศน์ตั้งแต่
นอนหลับไง
ไม่ไม่ไม่
เช้าพักกินข้าวกลางวันจนถึงเย็นแล้วก็ซ่อมโทรทัศน์ต่อ
หมายถึงว่า ของอยู่ในบ้าน จะโดนข้อหา
ก็
จน
ข้อหานะ
ก็รับของ
เวลายี่สิบ
แต่
โจรไง
สองนาฬิกา
ถ้าว่าไม่ได้พิสูจน์ว่าของมาอยู่ได้ยังไงหรือว่าของชิ้นนั้นเป็นไม่ใช่
จึงเข้านอน วันย่อหน้า
วัตถุที่ว่าเป็น
วันรุ่ง
เรา
เรา
ขึ้น
ต้องถามว่าเขาเขา
ถามกลับได้ใช่ไหม
ไม่
ข้าพเจ้า
เขาได้มาอย่างไง
อัยอัยการว่า
ตื่นขึ้นตอน
อ่าต้องให้
อ่าต้องถาม
เช้ารับ
ให้ชี้แจงด้วย
ว่าได้ได้ทีวีนั้นมาได้อย่าง
ประทานอาหารเช้าแล้วก็ยังซ่อมทีวีที่รับมาตามปกติ
แต่ว่ามันก็ต้องพิสูจน์ว่าทีวีนั้นใช่หรือไม่ใช่มันไม่มีผลไง เราไป
จนเวลาประมาณ
อุปมาไม่ได้
ได้มีเจ้าพนักงานตำรวจ ทราบชื่อภายหลังคือพันตำรวจตรีสาโรจน์ได้เข้ามาขอตรวจกับพวกได้เข้ามาขอตรวจค้นบ้านของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายินยอมให้ตรวจค้นโดยดี และได้ลงชื่อในการตรวจ นะเราก็ต่อสู้คดี อย่างเงี้ยมันก็จะแสดงถึงความตั้งใจ นะนี่ไม่ได้แปลว่าไม่ได้ตั้งใจนะ เวลาเราเวลาเราไปสู้คดีในศาลเนี่ย หลายครั้งเนี่ยการแต่งเนื้อแต่งตัวที่สุภาพ นะ ดูน่าเชื่อถือว่าเป็นพลเมืองดีเนี่ยมันก็มีความสำคัญ การต่อสู้คดีและการตัดสินคดีของศาลหลายเรื่องเนี่ย เราดูไม่ได้ดูเป็นสาระสำคัญจริงจังมากให้คะแนนเต็มร้อยนะ เราดูถึงความสุจริตในการต่อสู้คดีด้วย ความตั้งใจในการต่อสู้คดีด้วย อย่างจำเลยเนี่ย เราจะมาขึ้นมาเบิกความเนี่ยเราจะถ้าอย่างนี้เราก็มาบอกไม่ขอสืบพยานก็ได้ ถ้าเรามั่นใจพยานโจทก์จำเลยไม่ติดใจสืบพยานครับ แต่ยินดีแต่ขออนุญาตศาลแถลงการปิดคดีเป็นหนังสือในสิบห้าวันก็ได้ เนี่ยถ้าเราจะขึ้นสั้นๆอย่างเงี้ย เราก็แถลงศาลไปอย่างนั้นซะเลยดีกว่า แต่ถ้าเราจะแสดงถึงความสุจริตใจในการต่อสู้คดีแล้วก็เป็นไปตามบรรทัดฐานตามสมควรเนี่ย
เราเราไม่ต้องแถลงวันนี้เราก็บอกอีกสิบห้าวันแล้วค่อยยื่นหนังสือแถลง
นะเพราะการต่อสู้คดีและให้โจทก์เขามีโอกาสได้กระจายข้อเท็จจริงเนี่ยมันแสดงถึงความสุจริตของเราตามสมควรแล้วนะ
ไม่รู้
เออเพราะเดี๋ยวฝ่ายโจทก์เขาต้องจริงอยู่ คดียาเนี่ยคำตอบ พยานจำเลยเนี่ยไม่สามารถเอามาลงโทษจำเลยได้หรอกนะ แต่ยังไงก็ตามนะเราก็ทำไปตามปกติดีกว่า สืบได้สาระสำคัญตามที่ควรอย่างน้อยที่ผมแนะนำนะอ้าวเชิญท่านอัยการถามค้านจ้ะ เชิญ
อัยการการศาลอนุญาตถามจำเลยครับ
นั่งลง เอาสิ
เอ่อจำเลยอาศัยอยู่ที่บ้านพักหมายเลข สี่สิบทับสี่เนี่ยกี่คนครับ
คนเดียวครับ
เดียวแสดงว่าเอ่อในวันเกิดเหตุเนี่ยเอ่อที่จำเลยกล่าวว่าเอ่อได้พักตั้งแต่ เอ่อเวลาสี่ทุ่มเนี่ยก็คือคนเดียวใช่ไหมครับ
คนเดียวครับ
มีพยานอะไร ก่อนหน้านี้ไหมครับว่าจำเลยอยู่ในบ้าน
ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมครับ เอ่อ ใน จำเลยประกอบอาชีพช่างซ่อมทีวีถูกต้องใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
เอ่อบริเวณในบ้านที่จำเลยอยู่เนี่ยในวันนั้นมีทีวีอยู่กี่เครื่องจำได้ไหมครับ
มีเยอะมากครับ
เยอะมากนี่กี่เครื่องครับ
เยอะเหรอครับ
แต่เนี่ยดีนะเนี่ย
โอเคครับแล้วจำเลยโต้แย้งสินว่าของกลางซึ่งทางพนักงานสอบสวนเออที่จับกุมเนี่ยได้มายึดไปเนี่ยเป็นของจำเลยทำไมจำเลยถึงสามารถจำได้ในเมื่อจำเลยบอกว่ามีทีวีอยู่หลายเครื่องว่าเครื่องนี้เป็นของจำเลยครับ
ผมเป็นช่างซ่อมทีวีอะครับผมก็ต้องรู้ว่าทีวีเครื่องไหนที่มันใช้งานได้ใช้ไม่ได้ในร้านผมสิครับ
ครับผม เออแล้วทีวีเครื่องซึ่งทางพนักงานสอบสวนได้ยึดไปเนี่ย เออ จำเลยได้มานานหรือยังครับ
เอ่อผมได้มานานแล้วครับ
เออพอจำได้ไหมว่า นานนานประมาณเท่าไหร่
น่าจะสักสองเดือนแล้วครับ
สองเดือนใช่ไหมครับ เออแล้วมีอะไรที่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นของจำเลย
ประเด็น ไม่ไม่มีข้อเท็จจริง
จริงครับ
ผมซ่อมมันกับมือผมเองเลยครับ
เข้ามากับมือใช่ไหมครับ เออ ตามหลักฐานที่พนักงานสอบสวนได้เขียนแผนผังนะครับ ก็คือว่าใน ในโต๊ะที่จำเลย วางทีวีทีไว้เนี่ยนะฮะ มีทั้งหมดสี่เครื่องนะครับสี่เครื่องเนี่ยโดยที่ว่า เอ่อพนักงานสอบสวนได้เขียนในสำนวนว่าเอ่อทีวี เครื่องที่ถูกยึดไปเนี่ยวางไว้หลังสุด เอ่อคำถามก็คือว่า เอ่อ ซึ่ง ซึ่งทีวีเครื่องนี้เนี่ยเอ่อวางไว้หลังสุดโดยที่ว่าการที่จะมองเห็นจากข้างนอกเนี่ยเอ่อ ต้องเดินเข้ามาในบ้านแล้วเลี้ยวขวาไปนะครับเอ่อ คำถามก็คือว่า แล้ว ทีวีอีกสามเครื่องนั้นใช้การได้หรือไม่
ที่เป็นของจำเลยหรือของลูกความ
เอ่ อใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างครับ
ครับ
ไม่ได้ถาม เนี่ยอยู่ที่พี่นี่พี่กันนี่เดี๋ยวจะถามสรุปแล้ว ไม่ตอบแล้ว ตอบแล้ว
แสดงว่าจำเลยก็
ได้มาสองเดือน
มีแค่คำยืนยันว่าด้วยวาจาว่าเนื่องจากจำเลยซ่อม
เออได้มา
ซ่อมทีวีเครื่องนี้เอง จึงจำได้ ว่าเป็น ทีวีของจำเลยถูกต้องไหมครับ
เป็นของของผมผมย่อมต้องจำได้อยู่แล้วสิครับว่าเป็นของของผม
ครับผม ครับผมเออสภาพของการ
เสียงดังๆเสียงดังๆ
ครับสภาพของการที่ยึดมาเนี่ยเออบ่งบอกว่าเป็นทีวีซันโยสิบสี่นิ้วเครื่องใหม่ ซึ่งเครื่องใหม่เนี่ยโดยหลักการก็ไม่น่าถูกซ่อมใช่ไหมครับ
เอ่อท่านอัยการครับของมันจะใหม่หรือไม่ใหม่เนี่ย มันใช้อะไรนิยามครับ ของที่อยู่ในร้านผมอะมันไม่มีของใหม่หรอกครับผมเป็นร้านซ่อมทีวี
นี่นี่ซื้อมาต้นเดือนกันยา ต้นเดือนกันยาเกิดเหตุก็กลางเดือนกันยา
ผมไม่ใช่ร้านขายทีวีฉะนั้นผมจะไปมีทีวีใหม่ได้ยังไง
สิบกว่าวัน ไม่นี่มันมีบอก
แสดงว่า
ซื้อมาต้นเดือนกันยา
เอ่อจำเลยยังยืนยันว่า
ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่
ทีวีเครื่องดังกล่าวเป็นของจำเลย
คำให้การของว่า
โดยกล่าวอ้างว่าเออเป็นเครื่องที่จำเลยซ่อมซ่อมมานะครับ
ทีวียังใหม่อยู่ซึ่งตรวจสอบแล้วทีวีนั้นเป็นทีวีใหม่อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ฮะ ไม่ห้าเดือนอะไรอ่ะ กันยาไง ก็ต้นเดือนกันยาเหตุเกิดกันยา
ว่าไงต่อสิ
สิบวันเอง ซื้อมาต้นเดือนแล้วก็วันที่
ผมต้องใส่กุญแจมือด้วย
สิบ อะไรสิบแปดกันยาหาย
ปากครับ ปากครับ
คือแค่สิบแปดวันซื้อมาแล้วหายเลย
ใส่กุญแจมือครับ
ทีวียังไม่เอี่ยมเลย
ว่าไงนะ
ได้ครับหลายๆคนเลยก็ได้ครับ
เอาเลยจ้ะช่วยกันได้เลยจ้ะ
ได้มาสองเดือน
เออ
ผมมีหลายเครื่องผมดูได้หลายเครื่องเลยครับ
ไม่ ทีวี
แต่ทำไมทีวีเครื่องที่ดูได้ถึงไปอยู่ด้านใน
ไม่ ไม่ เราต้องอ้างประเด็นว่าทีวียังใหม่มาก
ซึ่งโดยปกติการที่จะดูทีวีเนี่ย
เนี่ยพอเพิ่งซื้อมาตรวจสอบว่าเพิ่งซื้อมา
เราต้องดูในพื้นที่ที่ห่างจากทีวีพอสมควร
ทีวีเพิ่งซื้อมาต้นเดือนกันยาใช่ไหม รับคดีสิบแปด
เราจะได้ดู
เดี๋ยว
กันยา
ทีวีที่
เดี๋ยวเดี๋ยว
สิบ
ใช้ได้
สักครู่ครับคุณอัยการผมบอกเมื่อไหร่ว่าบนโต๊ะนั้นนะมีเครื่องนี้ใช้ได้อยู่เครื่องเดียวครับ
แปดวันเองทีวีมีอายุ ใช่ ใช่ไม่ไม่เราต้องเอาประเด็นนี้ว่าทีวียังใหม่
ผมบอกว่าบนโต๊ะนั้นมีทั้งเครื่องที่ใช้ได้และใช้ไม่ได้รวมๆกัน
ถึงจำเลยบอกได้มาสองเดือนรุ่นนี้ของใหม่ล่าสุด
โต๊ะนั้นเป็นโต๊ะทำงานผมฉะนั้นเนี่ยทีวีเนี่ยมันก็ต้องมีอันที่ใช้ไม่ได้ซ่อมอยู่อันที่ใช้ได้วางอยู่บ้างเหมือนกัน
จำเลยบอกว่า ไม่เราบอก แต่เราไม่มีหลักฐาน
เดี๋ยวนะคะแต่ว่าแต่ว่าโต๊ะเป็นโต๊ะทำงาน
ก็
ดัง
ใช่ครับ
ตอนนี้เขาก็แถแล้ว
นั้นโต๊ะทำงานก็คือต้องเป็นโต๊ะที่ซ่อมทีวีที่เสียใช่ไหมคะ
แต่ผมเอาทีวีไม่เสียไปวางไว้นี่มันไม่ได้เหรอครับ
ไม่วางได้
ก็ซ่อมเสร็จผมวาง หรือมันไม่มีทีวีให้ซ่อมแล้วผมก็เอาทีวีที่มันดีๆไปวางบนโต๊ะนั้นได้มันไม่ได้กำหนดว่าโต๊ะนั้นต้องวางทีวีเสียเท่านั้นอีกครับ
เปลี่ยนจำเลยแล้ว
แต่ว่า โดยพฤติการนะคะทีวีที่ที่ที่ท่านอ้างว่าเป็นทีวีที่ท่านใช้เนี่ยมันน่าจะเป็นทีวีที่ น่าจะใช้ดูเป็นประจำใช้คำว่าน่าจะใช้ดู
จ้ะจ้ะ
ดังนั้นสถานที่ตั้งก็น่าจะตั้งอยู่
ก็
ในที่ที่สมควร
อ่าก็เช่นเดียวกันนะอย่างที่ผมผมเรียนท่านอัยการแล้วนะครับ ว่าการพิจารณาคดีในศาลเนี่ยเราเอาข้อเท็จจริง
ไม่เอาน่าจะ
ตอนนี้ก็มีอยู่อย่างเดียวนะวางตรงไหนมีอะไรบดบังไหมใส่กล่องหรือเปล่า
ความน่าจะเป็นไม่ได้
ถ้าอยากจะรู้เขามีอุปนิสัยมีพฤติกรรมเกี่ยวกับการดำรงชีวิตเกี่ยวกับทีวีที่เขาซ่อมอย่างไรก็ถามให้เขาตอบมานะ ส่วนเขาจะเป็นอย่างนั้นไหมมันน่าจะเป็นอย่างนี้ไหมอะไรนี่คือความเห็นอะไรอย่างที่ผมบอกอะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ศาลจะต้องวินิจฉัยเอาเองจากข้อเท็จจริงที่คุณถามมาให้ได้ นะ ถ้าเราไม่อย่างนั้นเราเราก็เถียงกันอยู่นี่แหละถูกไหมเออว่ามันน่าจะงั้นสิวะแล้วมึงมาอย่างนี้ได้ไงอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็ไม่เถียงเราต้องเอาข้อเท็จจริงบอกแล้วไง
ให้ศาลพิจารณาด้วยครับ
วันนี้เรากำลังทำอะไร การพิจารณาคดีในศาลก็คือการเอาข้อเท็จจริงมาสู่ศาล ส่วนเหตุผลของข้อเท็จจริงทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันจะรับฟังว่าอย่างไรเนี่ย
อยู่ที่ศาล
มันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องมาแถลงโน้มน้าวมาแล้วศาลจะวินิจฉัยอีกที ซึ่ง เอาเข้าจริงๆอ่ะ การวินิจฉัยคดีของศาลเนี่ยเอาเข้าจริงนะครับมันก็คือ เอ่อตรรกะ ความเป็นธรรมชาติความเป็นธรรมดานี่แหละ นะ เมื่อข้อเท็จจริงพร้อมแล้วเดี๋ยวขอเวลานิดนะจ๊ะ สิ่งที่นำมาวินิจฉัยเนี่ยมันไม่ได้เอามาจากไหนเลย มันเอามาจากประสบการณ์ชีวิตล้วนๆเอามาจากหลักการธรรมดาเอาหลักธรรมชาตินี่เอง ซึ่งเป็นความยุติธรรมที่ยิ่งใหญ่ อะไรมันจะใหญ่กว่าหลักธรรมดาหลักธรรมชาติไม่มีละ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณในวันนี้เกี่ยวกับการเป็นคู่ความก็คือคุณจะต้องเอาข้อเท็จจริงที่คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อฝ่ายคุณเนี่ยเข้ามาให้ศาลให้มากที่สุด แล้วเมื่อข้อเท็จจริงทั้งหลายมาประมวลกันเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะปฏิปต่อกันไปเอง จนเป็นผลสุดท้ายที่มันน่าจะเชื่อว่าได้อย่างไร ว่าจำเลยผิดหรือบริสุทธิ์ ไอ้หลักการอันนี้เราถึงได้แบ่งเป็นสองอย่างไงคือข้อเท็จจริงกับข้อกฎหมาย ประเทศไทยเราเก่งศาลเนี่ยทำหน้าที่ทั้งสองอย่างเลย ฟังข้อเท็จจริงด้วย แล้วก็วินิจฉัยข้อกฎหมายจากข้อเท็จจริงที่ยุติด้วย เก่งกว่าศาลต่างประเทศ ที่เราเรียกร้องให้มีลูกขุนนะ เออไอ้ลูกขุนก็คืออะไรล่ะ ลูกขุนก็คือ คนที่มานั่งฟังข้อเท็จจริง ฆ่าไหม เป็นคนร้ายเปล่ายิงเปล่าฆ่าเปล่าจบ ส่วนยิงแล้วฆ่าแล้วผิดกฎหมายข้อใดเป็นหน้าที่ของศาล ลงโทษจำคุกเท่าไรเป็นหน้าที่ของศาล เรามักจะเรียกร้องกันโอ้ยเมืองไทยมันน่าจะต้องเอาระบบลูกขุนมาใช้ ระบบทุกระบบนะครับ ถ้าคนมันไม่ดีเนี่ยมันมีจุดโหว่ทั้งนั้น นะ เพราะฉะนั้นผมยังเชื่อว่าระบบของไทยดีที่สุดศาลฟังทั้งข้อเท็จจริงทั้งข้อกฎหมาย
จริงๆอ่ะอัยการต้องถาม เอ่อนายแกะ ได้ไปงานบ้านหรือไม่ นายแกะได้เอาทีวีมาหรือไม่
แล้วก็ศาล
นายแกะได้พบเจออันนี้เวลานี้หรือไม่
น่าจะเข้าถึงได้ยาก
ก็หมายตามข้อเท็จจริง
ผมเคยไปดูงานที่เมืองโอ๊กแลนด์ที่ประเทศนิวซีแลนด์
ไอ้ฝ่ายนี้พยานเพื่อว่าให้ยิงกับ
เขาใช้ระบบลูกขุน
พยานเนี่ย
นี่ผมไม่ได้มาโจมตีเขานะ
ถามถามถาม
เขาก็บอกมันยังมีข้อจำกัดหลายประการ เพราะเอาเข้าจริงลูกขุนที่จะ คัดเลือกมาที่จะได้ดีๆมาจริงๆนะ มันก็ชักจะหายากลงทุกวันแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะได้พวกขาประจำ แล้วก็ อาจจะเข้าถึงได้ไม่ยากนักแน่ แปลว่าอะไรก็ไปคิดเอาเอง นะ ผิดจากพวกเราเนี่ยสอบเข้ามาแทบตายพวกเราก็สอบกันได้เยอะนะ เป็นผู้พิพากษาไปก็ไม่น้อยแล้วมสธเนี่ยอัยการอีกไม่นับไม่ถ้วน นะ เอาเข้าจริงก็ นั่งตูหนังสือ ไปต่างจังหวัดนี่ไม่ได้ไปคบกับใครเลย เช้ามาไปตลาดซื้อฟักผัด เย็นผัดฟัก กูไม่ได้ไปสังสรรค์กับมนุษย์ที่ไหนเลยแล้วมึงจะมาเจอกูได้ไง ถูกไหม <laughs> อ้าว
จำเลยยืนยันว่าของกลางที่ทางพนักงานสอบสวนยึดไปเป็นของจำเลยเพราะว่าซ่อมมาเองกับจำเลยถูกต้องใช่ไหมครับ หมดคำถามครับท่าน
อ้าวเอาละจบ เพราะฉะนั้นนะฮะเราก็จะมีเวลาอีกสัก อ้าวเชิญ
นะครับขอขอถามเสริมจำเลยนิดหนึ่งได้ไหมครับพอดี
เอาเลยเอาเลย
วันนี้ไม่ลงสนาม เอ่อจำเลย ช่วยแจ้งน้ำหนักส่วนสูงหน่อยได้ไหมครับ
ผมสูง ร้อยห้าสิบ เซนติเมตร หนัก สี่สิบ กิโลกรัมครับ
อ๋อแล้วทีวีเนี่ยหนักสักเท่าไหร่ครับทีวีสี่สิบสี่นิ้วรุ่นปีสี่หกเนี่ย
สี่นิ้วซันโยรุ่นนี้ประมาณ สิบห้า โลครับ
สิบห้าโลจำเลยด้วยน้ำหนักสี่สิบกิโลคิดว่าจะแบกทีวีไปได้สักกี่เมตรครับ
ผมแบกจากพื้นขึ้นโต๊ะผมก็แย่แล้วครับ
หมดคำถามครับ
เออ เนี่ยมันเป็นคำถามที่ผมสติปัญญาผมยังเข้าไม่ถึงจริง นะเอ้า เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะจบกระบวนการเกี่ยวกับการซักถามพยานนะ เราก็จะพักกันสัก
ไม่หนักหรอกสิบสี่นิ้ว
ห้านาทีสิบนาที